อืม
ทาแผลไป
ใช่น้องขวัญ
แก้ม
ไง
นี่
อืม น้องขวัญทาลงไปทาลงไปเลย จะได้เหมือนแมว เดี๋ยวตอนพี่ปั้นทำงานเสร็จนะเดี๋ยวคุณ
หาพ่อ
ใช่ และ
อย่าให้หา
น้องขวัญเวลาเวลาน้องขวัญไปหาพ่อน้องขวัญจะทำท่าแบบนี้นะเหมือนแมว แล้วก็เวลาอยู่ก็ แค่
ง่ายเสร็จก่อนง่ายเสร็จ ง่ายเสร็จก่อน ง่ายเสร็จ ง่ายเสร็จ ทางนี้
จริงเหรอ
ทาแป้งมามี
เอาช้อนมาก่อน เอาช้อนมาเราบอก ไงน้องขวัญขวัญดูสิยังไงน้องขวัญเหมือนแมวเลย
นิ้วนิ้วนิ้ว
ขวัญเหมือนแมวไหม
แมว แมว
มามาเล่นทางนี้ค่ะ
แมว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  แมว แมว
โอ้ยเล่นดิลูก
แมวจุ่มนะ
โมยตัวอะไรเนี่ย
หัวเลย ติ๊ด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 
ตัวอะไรช้างเหรอ
แมวแมวแมว
แมวมันร้องไง
แมว
ไม่ร้องเหมียวเหมียวเหรอ
แมวนะมัน
อืม หมาเหรอมันทำร้องไงหมา
ห้องห้องห้อง
เหรอ
ฮันฮัน
ห้อง ห้อง
<laughs> วัวล่ะมันร้องไงวัว
วัว
ไม่ใช่มอเหรอ
มา มา
ร้องมอมอเหรอวัว
หาแม่ให้เสร็จก่อน
โอเค
เป็ดเดี๋ยวมันร้องไงเป็ด
ไปกับป้าไปกับป้า
เหรอ
คุณเองง่ายเสร็จก่อน
ลืมเลย
น้องเองง่ายเสร็จ
ใครแต่งหน้าน้องขวัญเหรอพี่คุณก็แต่งหน้าด้วยเหรอ
แล้วคุณจะปลอมตัวเป็นแมว
เหรอ
แมว
ไหนแต่งหน้าทำไง เออก็ทำอย่างนี้ทาตาด้วยเหรอคะ
ใช่
อ๋อก็ทาตาทาลิปด้วยเปล่า ฮะ
ใช่ค่ะ
ทาลิปเปล่า
อือหือ
ไม่ทาลิปเหรออ๋อทาลิปด้วยอ๋อทาลิปก็ทำอย่างนี้เหรอโอ้โห เขียนคิ้วด้วยเปล่าเขียนคิ้วยังโอ้โหเขียนคิ้วด้วย สวยยังคะ
ไม่สวยไม่สวยเลย
ไม่ไม่สวยเลย
ปวดมาบอกเลย
โอ้ยเล่นแป้งหมดเลยเหรอ
บอกมามาบอกเลย
เออ นึกว่าทำอาหารแต่งหน้าเหรอ
เก่งอ่ะ แล้วก่อนนะขอ
ว้าว
พี่คุณโตขาวๆทำไมพี่คุณ
ทำไม
จะเป็นแมวจะเป็นแมวสีขาว
เหรอ เหรอ
แม่แมวสีขาว
แมวขาว
แม่แมวขาว
ใช่
ใครเป็นแมวสีขาว
น้องคุณกับน้องขวัญ
กับขัน
เหรอ
ใช่น้องคุณกับน้องขวัญ
วิ่งเลย
แล้วก็ไต่
วิ่งวิ่ง
ตา
วิ่งไปไหนอีกอะ
เวลากลับบ้านทำอย่างนี้นะ เอาว่ะ
มาไปไหนลูก มาเล่นตรงนี้ค่ะ พี่ปั้นทำกันบ้านอยู่ลูกมาเล่นตรงนี้
ไปไหน
โอ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหตัวอะไรเนี่ยเห็นแต่ตูดเนี่ยช้างเหรอ ตัวอะไรเนี่ย
เออด้วย เออ เมียวเมียวเมียว
ตัวอะไรช้างเหรอ
แม่นี่หมาเหรอ
เห็นอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลย
นี่หมา นี่หมาเหรอ
มีอะไรไปดูสิ
นี่
มีอะไรไปดูสิ พี่คุณทำอะไร
แล้วคุณทาแป้งเหมือนแมวสีขาวอยู่
เออไปทาแป้งกับพี่คุณไป bye bye ค่ะ bye bye นั่งลงก่อนนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ bye bye สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ